ใครที่อยากเริ่มเรียนรู้สามารถสมัครตามลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ เขามีเงิน demo ให้เราได้ทดลองใช้ได้ฟรีค่ะ ฝากประชาสัมพันธ์ในส่วนของเทคนิคนะคะ เทคนิคจีบคว่ำจีบหงายเราทำเป็นอีบุ๊กออกมาจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ และเปิดคอร์สให้ได้เรียนตัวต่อตัวกันแล้วนะคะ หากท่านใดที่จะเรียนรู้เทคนิคนี้สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ไลน์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ และที่สำคัญเรามีกลุ่มไลน์ให้เรียนรู้ได้ตลอดชีพเลยค่ะ หรือถ้าใครที่อยากจะเรียนรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเทรดนะคะ สามารถกดติดตามเพจ Facebook ของเราได้นะคะ และมีกลุ่ม Facebook ด้วยนะ พิมพ์เข้าไปได้เลยค่ะว่าเทรดง่ายๆ สามารถพิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยนะ ค้นหาได้เลย ในนั้นนะคะ เราก็จะอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับการเทรดให้เรื่อยๆเลยนะคะ ลองเข้าไปติดตามกันได้เนาะ การลงทุนมีความเสี่ยงควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนการลงทุน คลิปนี้เป็นเพียงการแชร์ประสบการณ์ของเรา ไม่ได้ชวนลงทุนแต่อย่างใด
โอเค ไปค่ะทุกคนนะ วันนี้มาพบกับโค้ชน้ำชานะ วันนี้เราจะมาออกออเดอร์ เทคนิคจีบคว่ำจีบหงายให้ได้ชมกันนะคะคลิปนี้เนาะเหมาะสำหรับนะคะสมาชิกเทรดง่ายๆนะคะ วันนี้มาดูจุดออกออเดอร์ จังหวะในการกดออเดอร์นะ วันนี้ลองลองมาชมคลิปนี้ดูนะคะ แต่สำหรับใครนะคะที่เข้ามาใหม่ยังไม่เคยเรียนรู้เทคนิคนี้นะคะ สามารถเรียนรู้เทคนิคเพิ่มเติมได้ที่ ช่องเทรดง่ายๆนะคะ แล้วก็ถ้าอยากได้อีบุ๊กเนาะเรามีโปรโมชั่นฟรีให้ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไล่หาออเดอร์กัน เนาะเดี๋ยววันนี้ชนะสองไม้ติดปิดงานแพ้สองไม้ติดปิดงานโค้ชใช้วิธีการไล่ดูออเดอร์แบบนี้นะคะ ไล่ดูเรื่อยๆค่ะนะคะเปิดหลายจอแต่ถ้าใครนะคะไม่ ชอบที่จะหรือไม่ถนัดที่จะดูหลายๆหน้าต่างนะคะก็สามารถดูแค่สี่คู่ได้เลยนั่งเฝ้ารอจังหวะรอเงื่อนไขจีบคว่ำจีบหงายมาค่อยกดไม่มาไม่กดนะเงื่อนไขไม่มาไม่กดโอเคไหมเราหาวันละแค่สองออเดอร์ชนะสองไม้ติดปิดงานแพ้สองไม้ติดปิดงานหรือถ้ามีแดงขั้นเราอาจจะลากไปถึงห้าออเดอร์นะคะอันนี้คือ mindset การเทรดของเราเนาะก็สามารถเดือนเดือนหนึ่งนะคะก็สามารถทำกำไรได้นะคะทุกคนนะก็ สามอย่างที่เราใช้เนาะก็จะมีเทคนิคในการออกออเดอร์คุณใช้เทคนิคอะไรนะคะอย่างที่สองคืออ่าแผนการเดินเงินนะของเราใช้แผนตามที่บอกไว้เมื่อกี้นะคะและอย่างที่สามคือ ขอดูจุดนี้ก่อนนะคะทุกคนนะ ไหลได้ไหมอีกสักหนึ่งแท่งอ่ะวิ่งชน ชนตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะกดซื้อลงนะ ถ้าเด้งขึ้นไปชนต้านนะเดี๋ยวเรากดซื้อลงนะทุกคนนะถ้าได้ราคาดีกด นิดนึง โอเค ถือว่าได้ราคายังต่ำอยู่จริงๆต้องได้เส้นขาวนะทุกคนนะ โอเคนะ เส้นส้มๆขาวๆนะคะ เด้งขึ้นไปกดซื้อลงหนึ่งแท่งนะ สัญญาณ follow ขึ้นแล้วนะคะ แท่งถัดไปก็ออเดอร์เลยนะคะ ปิดจบในแท่งนั้นๆ ก็คือเทรดแท่งหนึ่งนาทีก็จะให้ปิดจบในหนึ่งนาทีนะคะ ทุกคนนะ เฮ้ย อย่าพึ่ง <laughs> ออเดอร์แรกอย่าพึ่ง อย่าพึ่งทำหน้าเสียนะทุกคนนะ เริ่มใจหายใจฝ่อนะทุกคนนะ <laughs> อ่าโอเครอดนะคะทุกคนนะ นะ โอเค สัญญาณออกออเดอร์ตามสัญญาณได้เลยนะคะ จุด follow เนาะไม่ต้องคิดอะไรมาก ออเดอร์นี้ก็สามารถทำกำไรได้นะ บวกมาที่ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะคะ โอเค เดี๋ยว เราจะหาออเดอร์ที่สองกันเลยนะคะทุกคน ขอชนะสองไม่ติดปิดงานนะคะ แต่ถ้ารอกราฟนานเกินไปไม่เกินหนึ่งชั่วโมงก็พักก่อนเนาะก็ตามนั้นเลยนะคะโอเค พูดอย่างที่สามนะ mindset การเทรดของโค้ชน้ำชา เดี๋ยวขอปิด ตรงนี้ไปก่อนชอบนะเอ่อเวลา ออกออเดอร์แล้วเวลา ข้อเสียของการเปิดหลายหน้าต่างก็คือต้องมาไล่ปิดตรงนี้ค่ะ กากบาทเพื่อที่จะไม่ให้มันบีบกราฟนะทุกคนนะ เนี่ยตอนนี้คือ ไอ คิว เขาเปิดให้เทรดหลายคู่เนาะทุกคนเนาะ ก็ มันก็คือข้อดีแหละ เพราะว่าเทคนิคเราเราเราสามารถเทรดได้ทั้งตลาดวันธรรมดานะคะ แล้วก็ตลาด โอ ดี ซี แต่นะคะ ที่ไม่ชอบส่วนหนึ่งคืออะไรรู้ไหมคะ ปิดเปิดไม่เป็นเวลา แล้วก็จับจังหวะในการปิดเปิดของเขาไม่ไม่ไม่ยังยังไม่รู้อะค่ะว่าคู่นี้จะปิดตอนไหน คู่นี้จะปิดเวลาไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเขาไม่ให้ไม่ให้เทรดแล้วเราก็ต้องมาปิดแล้วก็เลือกคู่ใหม่ขึ้นมานะคะ ยุ่งยากจัง <laughs> แต่ก็เนาะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็เลือกหากราฟที่สวยๆแล้วกันนะคะ เนี่ยอย่างคู่นี้ปิดแล้วค่ะนะคะ ก็ไม่มีเส้นราคาให้เห็นนะคะ เห็นไหมคะ เส้นแบ่งเขาออกไปแล้วเราก็ต้องปิดออกไปนะคะ แล้วก็หาคู่ใหม่ที่เขาเปิดให้เทรดอยู่เนาะ ก็ โอ ที ซี ของเขาเปิดเยอะก็จริงนะคะ แต่ก็ปิดเปิดไม่เป็นเวลาเนาะ ฉะนั้นแล้วก็เลือกคู่ขึ้นมา ใหม่ก็ไม่เป็นไรเนาะ <laughs> มีกราฟให้เลือกหลายๆคู่ก็ก็ถือว่าโอเคนะคะทุกคน คู่ไหนปิดเราก็เปิดขึ้นมาใหม่นะคะ เปิดคู่อื่นเนาะ มันมีเยอะอยู่แล้วเป็นร้อยๆนะคะ ข้อดีของเทคนิคเราคือ เทรดได้ทั้ง โอ ที ซี และธรรมดาขออย่างเดียวเงื่อนไขมานะคะ ตอนนี้เรากำลังพัฒนาเทคนิคด้วยนะทุกคนนะ เทคนิคหลังจีบคว่ำจีบหงายเนาะ หาออเดอร์ได้ไวมากขึ้นเลยล่ะค่ะทีนี้เนาะ ก็รอก่อนนิดนึงนะคะ ตอนนี้อยู่ในระหว่างการ test อ่าหนึ่งนาทีเนาะ แท่งหนึ่งนาที ก่อนหน้า test แท่งห้านาที ตอนนี้ test หนึ่งนาทีก่อนขอเก็บสถิติ เก็บ win rate ให้นิดนึงนะคะ ถ้า win rate เกิน แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เดี๋ยวเราจะทำเป็นอีบุ๊กออกมาปล่อยให้ทุกคนได้ใช้กันเร็วๆนี้นะคะ สำหรับสมาชิกเทรดง่ายๆเนาะ เดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวดูคู่เงินนะคู่ไหน บางทีก็เปิดซ้ำเหมือนกันนะคะทุกคนเพราะเปิดหลายคู่นะบางที จำไม่ได้ สำหรับสมาชิกเทรด ง่ายๆนะคะก็สามารถรับที่กลุ่ม ไลน์ ได้เลยนะคะ ไม่ต้องเสียตังค์นะคะรับฟรีตลอดชีพโค้ชน้ำชาถ้าใครเข้ามาเป็นสมาชิกเทรดง่ายๆแล้วนะคะ ถ้ามีเทคนิคใหม่ๆนะคะเราก็จะ แจกให้ในกลุ่ม ไลน์ ทันทีเลยเนาะโอเค คู่ไหนบ้างที่ยังไม่เปิดบางทีก็ลืมนะคะว่าคู่นี้เปิดแล้วเปิดซ้ำก็มีนะคะทุกคน โอเคเปิดหลายคู่นะ เมื่อก่อนเทรดหกหน้าจอนะคะทุกคนไม่ไม่ค่อยถนัดนะคะก็เลยปล่อยจอออกไปนะจอยี่สิบสี่นิ้วเทรดหลายหน้าจอก็ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ ไม่ถนัดนะคะ ทั้ง confirm ยาวไปไหม อันนี้จะออกเป็น sideway อืม ลังเลนะกราฟนี้เพราะว่าเขามี grid นะคะไม่ ไม่ grid อะถ้าย่อได้อยู่นะทุกคน ชนเส้นเหลืองนะเดี๋ยวเราจะกดซื้อลงนะออเดอร์นี้ ได้ไหม เด้งน้อยนะคะทุกคนราคาไม่ได้ปล่อยค่ะปล่อยปล่อยไม่เป็นไรหาใหม่นะ เรายังพอมีเวลานะคะออเดอร์แรกเราออกออเดอร์ได้ค่อนข้างไวนะออเดอร์ที่สองก็ ก็น่าจะได้นะอย่าแดงคั่นแล้วกันถ้ามีแดงคั่นอาจจะต้องลากถึงห้าออเดอร์นะคะทุกคน นะเดี๋ยวมาดูคู่นี้ไม่ได้ทิ้งไส้ไปละ ใครไม่ถนัดดูหลายๆจอนะก็ ใครไม่ถนัดดูหลายๆคู่นะนั่งเฝ้าประมาณสี่คู่ก็ก็โอเคนะคะทุกคนนะ ก็แค่รอเงื่อนไขนะคะรอสัญญาณ follow ตอนนี้เรามีสคริปต์ตัวใหม่ออกมาให้ได้ใช้กันนะคะ เล็งแนวนิดนึง อ๋อ สคริปต์ตัวใหม่คือเป็นสคริปต์สัญญาณ แจ้งเป็น follow นะคะ แล้วก็ออกออกแท่งถัดไปเนาะ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเทียบเงื่อนไขของเทคนิคจีบคว่ำจีบหงายเช่นเคยนะคะ แมค ดีต้องเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะ เหลืองกับขาวตัดกันใต้ฟ้าและบนฟ้าเหมือนเดิมนะคะ เงื่อนไขชัดเจนอยู่แล้วเนาะ ถ้าอินดี้ หรือเงื่อนไขแต่ละข้อนะคะ เขาสวนทางกัน การออกออเดอร์ก็ เสี่ยงนะคะ ฉะนั้นแล้วเลี่ยง อ่ะ อันนี้สวยนะทุกคนนะ ได้ไหม ราคาดีนะ นิดนึง ขอราคาเส้นเหลืองนะทุกคน เฮ้ย เด้งเร็ว อีกรอบนึงได้ไหม ได้ราคานี้ อีกรอบนึง โอ้ ราคาไม่ดีทุกคน เด้ง เด้งลงมาพอดีเลยนะคะ ต้องมาลุ้นกันแหละเนาะ แนวอยู่ใกล้ด้วยไปไส้เขียวนะคะทุกคน แต่เป็นจุดที่เขาเพิ่งตัดนะคะทุกคนนะ ก็ สัญญาณขึ้น สัญญาณเซลล์หนึ่งขึ้นนะคะ โอ้ ออเดอร์นี้บอกเลยว่า หวาดเสียวอยู่เหมือนกันนะทุกคนนะ อ่ะ มาลุ้นกันนะคะ รอดไหม อ่ะ โอเค ถ้าเด้งลงมาอย่างนี้ โอเค หยุดอยู่แค่นั้นพอลูก หนึ่ง รอดนะคะ ชนะสองไม้ติดปิดงานค่ะ โดยเงื่อนไขของเทคนิคจีบคว่ำจีบหงายเนาะ ใครสนใจที่อยากจะเรียนรู้เทคนิคเทรดง่ายๆกับโค้ชน้ำชานะคะ สามารถทักไลน์สอบถามข้อมูลกันเข้ามาได้เนาะ โอเค วันนี้เราปิดงานเร็วนะคะ ทุกคนก็ ขอเก็บภาพไว้นิดนึงแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเอาไปวิเคราะห์ให้สมาชิกเทรดง่ายๆได้ดูในกลุ่มไลน์กันนะคะ ตอนนี้เราก็บวกกำไรมาเรียบร้อยนะคะ สองไม้ก็ประมาณ สี่พัน นิดๆเนาะ ก็ถือว่า cover ค่าใช้จ่ายนะคะ บางวันก็ได้ใช้ บางวันก็ไม่ได้ใช้เนาะทุกคนเนาะ ก็ ไม่ต้องโลภนะคะ เอาที่แบบว่า cover ค่าใช้จ่ายของเราพอละ อย่าโลภนะคะทุกคนเนาะ เราไม่สามารถรวยได้ในวันเดียวฉะนั้นแล้วนะคะ ก็เก็บหอมรอมริบไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะ ก็นะ บางคนนะเข้ามาเทรดอยากได้แต่เงินอย่างเดียวไม่ได้นะ ต้องยอมรับความเสี่ยงให้ได้ด้วยนะคะทุกคน อ่ะ โอเค ฝาก mindset การเทรดของโค้ชน้ำชาลองเอาไปปรับใช้ดูได้นะคะ อย่างแรกต้องมีเทคนิคท่าไม้ตายที่แม่นยำนะคะ อย่างที่สองต้องมีแผนที่ชัดเจนนะคะ อย่างที่สามต้องทำตามแผนอย่างมีวินัย ลองเอาสามอย่างนี้ไปใช้ควบคู่กันไปได้ผลยังไง สามารถคอมเมนต์มาบอกใต้คลิปได้นะคะทุกคน โอเค สำหรับวันนี้นะคะ เราคงต้องลากันไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้คลิปสั้นๆเนาะ แต่กำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ กำไร win rate วันนี้ของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ด้วยเงื่อนไขของเทคนิคจีบคว่ำจีบหงายนะคะ โอเค ขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราทำคลิปต่อๆไปเนาะ โอเค สำหรับวันนี้นะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ความสำเร็จเกิดจากการเรียนรู้จากความผิดพลาด การที่จะเป็นเทรดเดอร์มืออาชีพนั้นต้องใช้ทักษะและประสบการณ์ ต้องผ่านการพัฒนาอย่างต่อเนื่องหลายปีนะคะ สิ่งเหล่านั้นนะคะ จะหล่อหลอมให้เรานั้นตัดสินใจได้เฉียบคมมากยิ่งขึ้น พลาดน้อยลงมากยิ่งขึ้น เปรียบเสมือนมีดได้เลยค่ะ ยิ่งเวลาผ่านไป ลับมีดไปเรื่อยๆ มีดมันก็จะยิ่งคมมากขึ้นค่ะ สิ่งสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือวินัย อันนี้ขาดไม่ได้เลยค่ะ เราต้องมีวินัยในการฝึกฝน มีวินัยทุ่มเทให้กับการศึกษาอย่างต่อเนื่อง และหาวิธีการเทรดที่เหมาะกับเรา ทำวินัยให้เกิดเป็นนิสัยจะช่วยพัฒนาเราได้มากขึ้นค่ะ สุดท้ายเราคงต้องลากันไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุข โชคดีตลอดไป เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ